คำสัญญาให้ฟ้า
พี่น้องต่อ EP 2จ้ะ
ให้ฟ้า
ต่อ EP 2พระอาทิตย์ก็มาแล้ว
ไม่จ้างใครเป็นสักขี พูดผีบอกกล่าวเทวา ยังกล้าสาบานต่อหน้าฟังคำสัญญาให้ฟ้าผ่าลงต่อ
พ่อเพียงนั้นยายป่าลงทัน
พ่อเพียงนั้น
พ่อเพียงนั้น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 
พ่อเพียงนั้น
พ่อเพียงนั้นยายป่าลงทันตายย้อนฟ้าผ่าพ่อเพียงนั้นยายป่าตอนต่อกันเลย
เพียงนั้น
พ่อเพียงนั้น
พ่อเพียงนั้น
ยายป่าลงทันตายย้อนฟ้าผ่าเอาอีกจักหารอบ
พ่อเพียงนั้น
ยายป่าลงทันตายย้อนฟ้าผ่าพ่อเพียงนั้นยายป่าลงทันตายย้อนฟ้าผ่าพ่อเพียงนั้นยายป่าลงทันตายย้อนฟ้าผ่าพ่อเพียงนั้นยายป่าลงทันตายย้อนฟ้าผ่านั่นล่ะลูกนี่แหละ
พ่อเพียงนั้นใหญ่ฟ้า
ลงทันตายย้อนฟ้าผ่า
พ่อเพียงนั้นใหญ่ฟ้า
ลงทันตายย้อนฟ้าผ่าพ่อเดี๋ยว
พ่อเพียงนั้น
เอานี่ยักสามรอบพ่อเพียงนั้นใหญ่ฟ้าลงทันตายย้อนฟ้าผ่ายักสามรอบแล้วกันแต่เดี๋ยวใช่เอ่ยคอยต่ออ่ะอันหนึงเด้อเอารอบหนึงพ่อเพียงนั้นใหญ่ฟ้าลงทันตายย้อนฟ้าผ่าพ่อเพียงนั้นใหญ่ฟ้าลงทันตายย้อนฟ้าผ่าพ่อเพียงนั้นใหญ่ฟ้าลงทันตายย้อนฟ้าผ่า
เสด็จใจเอ่ยตายน้ำหน้าทุ่งกวางยังสิได้เฮ็ด
ตายน้ำหน้าทุ่งกวง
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 ตายน้ำหน้า
ทุ่งกวง
ทง
แมนทุ่งกวง
ตายน้ำหน้าทุ่งกวง
แมน
กว้างกว้าง
กวง
เออ
ตายน้ำหน้าทุ่งกวง
กวง
เดี๋ยวว่ากว้างเลย
กวงนั่นล่ะถือแล้วแมน
มันจะบอกดัง
แมนบ่ออกบ่ออก
ออกไว้
ตายน้ำหน้าทุ่งกวงมันเป็นกวาง
ตายน้ำหน้า
เด้กวง
กว้างเออ
อืม
กวงตายน้ำหน้าทุ่งกวง
นั่นถูกต้อง
ยังสิได้เฮ็ด
ตายน้ำหน้าทุ่งกวงยังสิได้เฮ็ดกินเฮ็ดกิน
ตาย
ตายน้ำหน้าทุ่งกวงยังสิได้เฮ็ดกิน
เออ
เฮ็ดกินตายน้ำหน้า
ทุ่งกวงยังสิได้เฮ็ดกิน ตายน้ำหน้าทุ่งกวงยังสิได้เฮ็ดกิน ตายน้ำหน้าทุ่งกวงยังสิได้เฮ็ดกินอ่ะบัดสิน้อยได้บัดนี้น้อยเอ้ยน้อยน้อยเอ้ยน้อยละเจ้าผู้น้อยติ้งตีนน้อยบ่แม่นติ้งปีนเด้ติ้งตีนต่อเต้าแม่ลูกติ้งตีนต่อ
ติงตีน
ติ้งตีนต่อเต้าทั้งสองตัวเลย
น้อย
น้อยเอ้ยน้อยน้อยเอ้ยน้อยเจ้าผู้น้อยเอ้ยน้อยน้อยเอ้ยน้อยละเจ้าผู้น้อยติ้งตีนน้อยติ้งตีนคันบ่แม่นสาวติ๋ม
ขั้นโมเมนต์สาวติ๋ม
น้อยเอ้ยน้อยน้อยเอ้ยน้อยละเจ้าผู้น้อยติ้งตีนน้อยติ้งตีนคันบ่แม่นสาวติ๋ม
นี่ตอนนี้เย็นตอนนี้ย้ำเสียงนี่ลูกนี่ตอนนี้ย้ำเสียงฟังแม่ติ
น้อย
น้อยเอ้ยน้อยน้อยเอ้ยน้อยละเจ้าผู้น้อยติ้งตีนน้อยติ้งตีน
ตอนขั้น
น้อยเอ้ยน้อยน้อยเอ้ยน้อยละเจ้าผู้น้อยติ้งตีนน้อย
ติ้งตีนขั้นบ่แม่นสาวติ๋มสิซิมของหวาน
ก่อนงานก็ยังได้
อย่าเป่ารั่ว แบ่งลมหายใจน้ำลูกถ้ารั่วมันจะเป็น
น้อยเอ้ยน้อยน้อยเอ้ยน้อยละเจ้า
ไม่ได้ไม่ใช่ลูก
เอาว่ามัน
น้อยเอ้ยน้อย
น้อย
น้อยเอ้ยน้อยน้อย
เอ้ยน้อย
น้อยเอ้ยน้อยว่ามันเอ้ยเด้น้อยเอ้ยน้อยเอ้ย
น้อยเอ้ยน้อย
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 เออ
น้อยเอ้ยน้อยน้อยเอ้ยน้อยแล้วเจ้าผู้น้อยติ้งตีนน้อยติ้งตีนขั้นโมเมนสาวติ๋ม
คันบ่แม่นสาว
ขั้นขั้น
คันบ่แม่นคันบ่แม่นสาวติ๋ม
ขั้นโมเมน
คันบ่แม่นสาวติ๋มคันบ่แม่นสาวติ๋ม
ขั้นโมเมนสาวติ๋มขั้นโมเมนสาวติ๋ม
เดี๋ยวก็ได้ลูกเดี๋ยวก็ได้
ขั้น
น้อยเอ้ยน้อยน้อยเอ้ยน้อยละเจ้าผู้น้อยติ้งตีนน้อยติ้งตีนคันบ่แม่นสาวติ๋มสิซิมของหวานก่อนงานก็ยังได้ก่อนงานก็ยังได้
เนี่ย
นั่นล่ะลูกนั่นล่ะเอาไหมลูก
มองในของกูจะของจำ
น้อยเอ้ยน้อยน้อยเอ้ยน้อยละเจ้าผู้น้อยติ้งตีนน้อยติ้งตีนคันบ่แม่นสาวติ๋มสิซิมของหวานก่อนงานก็ยังได้ก่อนงานก็ยังได้
เนี่ย
นั่นล่ะลูกนั่นล่ะ
น้อยเอ้ยน้อยน้อยเอ้ยน้อยแล้วเจ้าผู้น้อยติ้งตีนน้อยติ้งตีนขั้นโมเมนสาวติ๋มเสียซิมของหวานก่อนงานก็ยังได้ก่อนงานก็ยังได้
เออ
เก่งมากลูก
เก่ง
มันเป็นหยังสิบ่ได้มาหัดคักคัก
พอจะเดินมาหาพอยังไม่ได้เลยว่าจะยังลองอยู่ผู้เดียวอันเราอยู่เพี้ยนคนเดียว
ถ้าผิดเพี้ยนเป็นข้ามนี่มันสิเปิ้นไปเลยเด้ลูกมันสิบ่ได้สาระสาระ
มีเวลาก็แล่นมาหาแม่เลย
ก่อนงานก็ยัง
แล่นมาหาพ่อเลย
ก่อนงาน
ก็ยังได้
น้อยเอ้ยน้อยน้อยเอ้ยน้อย
น้อยเอ้ยน้อยน้อยเอ้ยน้อยแล้วเจ้าผู้น้อยติ้งตีนน้อยติ้งตีนขั้นโมเมนสาวติ๋มเสียซิมของหวานก่อน
เสียชิมของหวาน
เสียซิมของหวาน
ของหวาน
เสียซิมของหวาน
อืม
เสียซิมของหวานก่อนงานก็ยังได้
ก่อนงานก็ยังได้
เสียซิมของหวาน
อย่าว่าเร็วไรน้อยเอ้ยน้อยฟังแม่แล้วน้อยเอ้ยน้อยน้อยเอ้ยน้อยละเจ้าผู้น้อยติ้งตีนน้อยติ้งตีนขั้นบ่แม่นสาวที่แม่สีซิมของหวานก่อนงานก็ยังได้ก่อนงานก็ยังได้มันสิโยนลง
วักสิลงแพงลงไปแพงลงไปหลายๆไปประโยชน์ใส่ช่วงที่ลง
น้อยเอ้ยน้อยน้อยเอ้ยน้อยแล้วเจ้าผู้น้อยติ้งตีนน้อยติ้งตีนขั้นโมเมนสาวติ๋มเสีย
คันบ่แม่นสาวติ๋ม
ขั้นโมเมนสาวติ๋ม
อืม
ขั้นโมเมนสาวติ๋มเสีย
คันบ่แม่น
คันโมเมนสาวติ๋ม
คันบ่แม่นสาว
คันโมเมนสาวติ๋มคันโมเมน
อ่ะน้อยเอ้ยน้อยไหมน้อยเอ้ยน้อยไหม
น้อยเอ้ยน้อยน้อยเอ้ยน้อยแล้วเจ้าผู้น้อยติ้งตีนน้อยติ้งตีนขันโมเมนสาวติ๋มเสียซิมของหวาน
เสียชิมของหวาน
เสียซิมของหวาน
เสียชิมของหวาน
เสียซิมของหวาน
ก่อนงานก็ยังได้ อ่ะ น้อยเอ้ยน้อยไหมลูก
เอาน้อยเอ้ยน้อย
สิให้ซิมของหวาน น้อยเอ้ยน้อย น้อยเอ้ยน้อย ละเจ้าผู้น้อยติ้งตีนน้อย ติ้งตีน คันบ่แม่นสาวติ๋ม สิให้ซิมของหวานก่อน
สิให้ซิมของหวาน
สิให้ซิมของหวาน
เออ นั่นล่ะ
สิให้ซิมของหวาน
เออ
ก่อนงานก็ยังได้ ก่อนงานก็ยังได้
คันบ่แม่นสาวติ๋ม สิให้ซิมของหวาน
น้อยเอ้ยน้อย น้อยเอ้ยน้อย ละเจ้าผู้น้อยติ้งตีนน้อย ติ้งตีน คันบ่แม่นสาวติ๋ม สิให้ซิมของหวาน ก่อนงานก็ยังได้ ก่อนงานก็ยังได้
เออ เขาต้องเน้น เน้น เน้น เน้น
คันบ่แม่นสาวติ๋ม
คันกับซิมต้องเน้น
คันบ่แม่นสาวติ๋ม สิให้ซิมของหวาน
ก่อนงานก็ยัง
สิให้ซิมของหวาน สิให้ซิมของหวาน คันบ่แม่นสาวติ๋ม สิให้ซิมของหวาน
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 ก่อน
สิให้ซิมของหวาน
ปากกว้าง สิให้ซิมของหวาน
สิให้ซิมของหวาน
เออ นั่นล่ะ
สิให้ซิมของหวาน
เออ
หนูต่อบ่ได้ไหมคะแม่
สิให้ซิมของหวาน ก่อนงานก็ยังได้
คันบ่แม่นสาวติ๋ม สิให้ซิมของหวาน คันบ่แม่นสาวติ๋ม สิให้ซิม
ของหวาน ก่อนงานก็ต่อเลย
ซิมมันต้องสูง
สิให้ซิมของหวาน
ซิมต้อง
น้อยเอ้ยน้อย น้อยเอ้ยน้อย ละเจ้าผู้น้อยติ้งตีนน้อย ติ้งตีน คันบ่แม่นสาวติ๋ม สิให้ซิมของหวาน ก่อนงานก็ยัง
เออ
คัน คัน คันบ่แม่น คันบ่แม่น คันบ่แม่น
คันบ่แม่นสาวติ๋ม
คันบ่แม่นสาวติ๋ม
เออ นี่แหละ
คันบ่แม่นสาวติ๋ม
น้อยเอ้ยน้อย น้อยเอ้ยน้อย ละเจ้าผู้น้อยติ้งตีนน้อย ติ้งตีน คันบ่แม่นสาวติ๋ม สิให้ซิมของหวาน ก่อนงานก็ยังได้ ก่อนงานก็ยังได้
อ้าว 80%
ได้ ได้ ได้
คันบ่แม่นสาวติ๋ม
คันบ่แม่น
คันบ่แม่น
เออ
บ่แม่น
เออ
คันบ่แม่น
คันบ่แม่น
คันบ่แม่นสาวติ๋ม คันบ่แม่นสาวติ๋ม
คันบ่แม่นสาวติ๋ม คันบ่แม่นสาวติ๋ม
นั่นล่ะลูก
ซิมของหวาน ก่อนงานก็ยัง
ของหวาน
สิให้ซิมของหวาน ก่อนงานก็ยังได้ ก่อนงานก็ยังได้
คันบ่แม่นสาวติ๋ม คันบ่
คันบ่แม่น คันบ่แม่นสาวติ๋ม
คันบ่แม่นสาวติ๋ม สิให้ซิมของหวาน ก่อนงานก็ยังได้ น้อยเอ้ยน้อย น้อย
เอ้ยน้อย ละเจ้าผู้น้อยติ้งตีนน้อย ติ้งตีน คันบ่แม่นสาวติ๋ม สิให้ซิมของหวาน ก่อนงานก็ยังได้ ก่อนงานก็ยังได้
เออ เนี่ย ได้แบบนี้
น้อยเอ้ยน้อย น้อยเอ้ยน้อย ละเจ้าผู้น้อยติ้งตีนน้อย ติ้งตีน คันบ่แม่นสาวติ๋ม สิให้ซิมของหวาน ก่อนงานก็ยังได้ ก่อนงานก็ยังได้
เออ นี่แหละ
เดี๋ยว แต่ว่าขึ้นเวทีอย่าลืมดู
ต่อไปเด้อพี่น้อง
น้อยเอ้ยน้อย น้อยเอ้ยน้อย ละเจ้าผู้น้อยติ้งตีนน้อย ติ้งตีน คันบ่แม่นสาวติ๋ม สิให้ซิมของหวาน ก่อนงานก็ยังได้ เอาไหมคะ ว่าหันนั้น น้อยเอ้ยน้อย น้อยเอ้ยน้อย ละเจ้าผู้น้อยติ้งตี นน้อย ติงตีน คันบ่แม่นสาวติ๋ม สิให้ซิมของหวาน
สิให้ซิมของหวาน สิให้ซิม
คันบ่แม่นสาวติ๋ม
สิให้ซิมของหวาน ก่อนงานก็ยังได้ ก่อนงานก็ยังได้
ตลกเสียงมาถึง อันบ่ถึงมันสิ
น้อยเอ้ยน้อย น้อยเอ้ยน้อย และเจ้าผู้น้อย ติงตีนน้อย ติงตีน คันบ่แม่นสาวติ๋ม สิให้ซิมของหวาน ก่อนงานก็ยังได้ ก่อนงานก็ยังได้
นั่นล่ะลูก นั่นล่ะ ได้แล้ว ได้แล้ว
สุดยอด
90% แล้ว
สุดยอด
สิให้ซิมของหวานก่อน
สิให้ซิมของหวาน
หวานอ่อนบ่คะ
หวาน
สิให้ซิมของหวาน จังอ่อนก็ได้
ซิมของหวานก่อนงานก็ยังได้
สิให้ซิมของหวาน ก่อนงานก็ยังได้ ก่อนงานก็ยังได้ ก่อนงานก็ยังได้
คันบ่แม่นสาวติ๋ม สิให้ซิมของหวาน ก่อนงานก็ยังได้
ก่อนงานก็
ยังได้
สิให้ซิมของหวาน ก่อนงานก็ยังได้ ก่อนงานก็ยังได้ ได้ ได้นี่ต่ำเด้ บัดสุดท้ายค่อยสูง น้อยเอ้ยน้อย น้อย ฟังแม่เด้อ น้อยเอ้ยน้อย น้อยเอ้ยน้อย ละเจ้าผู้น้อย ติงตีนน้อย ติงตีน คันบ่แม่นสาวติ๋ม สิให้ซิมของหวาน ก่อนงานก็ยังได้ ก่อนงานก็ยังได้ เนี่ย
สิให้ซิมของหวาน ก่อนงานก็ยังได้ ก่อนงานก็ยังได้
นั่นล่ะลูก นั่นล่ะ ได้อยู่ ได้อยู่
โอ้ มา 95 เปอร์เซ็นต์
95 แล้ว บ่ทัน 90 ติ จักหน่อยก็ฮอด 100
แม่ อันนี้ซ้อม นี่วันที่ 2 บ่
มื้อที่
ก่อนนี่ มื้อที่ 2 แม่น ป้าคือสุดยอดแท้วะ
แล้วแม่จะบอกเลยว่ากลอนสาวติ๋มเป็นกลอนที่ประหารมาก ถ้าว่าได้นี่คือสุดยอด
สุดยอด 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 ถ้าว่าได้สุดยอด
ถ้าเบิ่ง
ผู้ลางคนว่าได้ แต่มันบ่ถึง
มื้อนี้น้อง
มันต้องเป็นเอกลักษณ์
ฝึกได้ 2 มื้อได้ส่ำนี้ โอ้ สุดยอด
มีเสียงอยู่ที่
ได้ส่ำนี้แม่
รอดูตอนต่อไป
แม่ก็ถือว่าโอเคอยู่เด้
พัฒนาการ
แล้วอีก
ของน้องฮักแพง ยอมรับว่าพัฒนาการเขาพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ
สาวน้อยยังมีผู้ใดร้องได้ แอบรักแอบมองของมัน
เพราะว่าเราเป็นคนที่แบบว่า
แม่บ่เคยร้อง
จากพ่อครูแม่ครู
ถ้าผู้ใดได้
แล้วน้องก็ไปพัฒนา
มันยาก ตอนนี้มันยาก แต่ฟังดีๆ ยังรำได้
จ้ะพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน
แอบรักแอบมอง
มันรำ
รอชมคลิปใหม่
ก่อนที่สิว่าก่อนนั้น
โหลดได้คือโหลดบ่ได้ เดินมาเนี่ยโหลดบ่ได้โหลด
มันบ่ได้
ถ้าเป็นติ๋มโหลด ตอนเช้าก็ฝากเบิ่งคลิปเบิ่งหยังเด้อพี่น้องเด้อ สนับสนุนเด็กน้อยบ้านเฮา
ถ้าว่าได้แม่สลาให้ได้ก่อนนี่